การท่องเที่ยววิถีชุมชนที่บ้านแหลมนาวจังหวัดระนอง มีอะไรให้คุณทำบ้าง หนึ่ง นั่งเรือชมเลเฮฮาไปกับเกลียวคลื่น สอง จอดเรือตกหมึกตกปลาหาของกินตามประสาชาวเล สาม แวะเที่ยวบนสันทรายที่กลายเป็นชายหาด เพื่อให้คุณได้ทดลองหาหอย เพื่อมาทำของอร่อยในทุกมื้ออาหาร สี่ กระโดดน้ำเล่นกับเด็กๆ เพื่อหาความสุขเล็กๆ จากวิถีชีวิต ห้า แวะเที่ยวบนหาดทรายที่กลายเป็นทุ่งหญ้าสวาน่า หก จิบกาแฟแลดูวิถีชีวิตที่มีช่วงเวลาให้หยุดคิดถึงชีวิต slow life เจ็ด ฟินไปกับทุกมื้ออาหารที่สานต่อความรู้สึกของรสชาติของการเจริญอาหาร แปด เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวมุสลิมที่จะทำให้คุณมีรอยยิ้มในทุกการแบ่งปัน และกิจกรรมอีกมากมายที่ตั้งอยู่บนสโลแกนที่ว่าสุขสำราญที่บ้านแหลมนาว ปะ ไปเที่ยวกัน